สัพพะปุญญานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุโว ขอผลบุญผลทานที่ท่านผู้ใจบุญได้ร่วมสร้างเป็นเจ้าภาพภัตตาหารน้ำปานะถวายแด่สามเณรภาคฤดูร้อนวัดบูรพาจงเป็นแสงสว่างนำทางให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความโศกโรคภัยอันตรายอย่าได้มีเวรอย่าได้มีภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีให้มั่งมีทรัพย์สินเงินทองอย่าได้ทุกข์ยากลำบากยากจนขอให้พรั่งพร้อมโดยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารคุณสารธรรมสารสมบัติลาภยศสุขไมตรีสรรเสริญเดินทางไปไหนใกล้ไกลขอให้ปลอดภัยโชคดีมีชัยประสงค์จำนงหมายสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จ